ใครมีปัญหารีบว่ามา
เอ่อหลวงปู่ครับ มีคนกล่าวว่า วิมุตติญาณทัสนะคือนิพพานหรือเป็นนิพพานประมาณนี้ครับ ก็เลยงงครับ
เอาอย่าไปงงอ่านเอาของเราก็แล้วกันไปนั้นมันเรื่องเขากล่าว
อันนี้ไม่มีในที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ใช่ไหมครับ
มีทำไมจะไม่มี วิมุตติญาณทัศนะนั้นมันหมายความว่าผู้หลุดพ้นแล้วเขารู้ วิมุตติคือพ้น
ครับ
แล้วญาณอย่างรู้นั้นเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ ญาณที่อย่างไปเห็นคือวิมุตติหลุดมาแล้ว
ครับ
ญาณคืออย่างเห็นทัศนะน่ะคือเห็นอย่างชัดเจนเข้าใจ
ครับ
มีญาณอย่างไปเห็นการหลุดพ้น ยืนยันตนเองเด็ดขาดว่าหลุดพ้นแล้ว คือเป็นอรหันต์แล้ว
ครับ
ภายในวินาทีนั้น รู้ขึ้นพร้อม จึงเรียกว่าการมีญาณอย่างเห็นว่าหลุดพ้นเป็นบาลีว่าวิมุตติญาณทัศนะ คือมีการอย่างเห็นว่าตนเองหลุดพ้นแล้วเมื่อกี้
อืมครับ
แล้วงงทำไม
แต่ แต่ถ้าอย่างผมพูดอย่างเมื่อกี้ครับว่าวิมุตติญาณทัศนะเนี่ยคือนิพพานเนี่ยใน
คือรู้ว่านิพพานแล้วไม่ใช่นิพพาน
ความหมาย ครับผม
คือรู้ว่าตนเองนิพพานแล้วจบแล้วดับแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีอีกแล้ว
ครับ
เป็นความรู้ที่อยู่ในสติปัญญาตัวทำงานแต่ไม่ใช่อยู่ที่จิต
ครับ
งงไหม ถ้ายังงงอยู่ก็จำเป็นแล้วว่ะ
เข้าใจครับ
เออ คือจิตมันอันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ปัญญาตัวรู้นี่อันหนึ่งอ่ะ
ครับ
พอจิตดับแล้วปัญญารู้ดับไปแล้วปัญญารู้ว่าจิตดับปัญญานี้ใช้ไปพอสิ้นตายตายแล้วก็ดับไม่มีอะไรอีก ฉะนั้นปัญญาคือสังขารตัวความคิดตัวตัวไต่ตองนี่แหละแต่เอามันคืนไต่ตองแบบทำแบบวินัยแบบพินิจพิจารณาจึงเป็นปัญญาที่แท้ก็สังขารอันเดิมนั่นละ เพียงแค่เปลี่ยนจากความคิดที่หลงไปตามโลกมาคิดตามธรรมเรียกว่าปัญญามาแค่นี้เอง หัวเก่าความคิดเดิม พลิกแค่ว่าการคิดว่าโลกมันดีคิดว่าโลกมันเสียโลกมันอันตราย โลกมันมีความทุกข์ เนี้ยคิดคืนอย่างเงี้ยเป็นปัญญา แต่ถ้าคิดคืนจนมีกระแสคิดอยู่ในจุดเดียวไม่ฟุ้งซ่านเรียกว่าปัญญาญาณ
อืม
ก็สังขารอันเดิมนั่นแหละแต่มันคิดอยู่อันเดียวไม่คิดมั่วแล้วมีความสงบรองรับเรียกว่าปัญญาญาณก็แค่นี้ตัวอ่านยังไงมายังไงมันจึงงง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพูดว่าวิมุตติญาณทัศนะเนี่ยกับ นิพพานเนี่ยคือเอ่อคนละเอ่อเอ่อเอ่อคนละอันแต่พอพูดคำว่าคือปุ๊บความหมายมันคือว่ามันมันเป็นเหมือนอันเดียวกันเพียงแต่ว่า
ไม่ใช่อันเดียวกันวิมุตติญาณทัสนะคือตัวปัญญาที่รู้ว่าหลุดพ้นแล้วดับแล้ว
อ่าฮะ ครับ ครับ
แต่ตัววิมุตติญาณตัววิมุตติตัวหลุดตัวพ้นคือจิตดับ
ครับงั้นก็ต่างกันทั้ง
ตัวจิตดับมันดับ
ครับ
ตัวรู้มันรู้กูรู้ว่ากูดับแล้ว
ครับ
ตัวรู้คือญาณทัศนะ
ต่างกันทั้งพยัญชนะและอรรถะคือเนื้อความ
หวยทางหมด
ครับผม
คือคนละอัน
เพราะที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาพูดกันเนี่ยความหมายก็คือมันเป็นเนื้อเดียวกัน
เยอะ เนื้อเดียวกันได้ไง
ครับอืมครับ
เอาง่ายๆเลย มีอันนี้อยู่ แล้วมีอันนี้รู้ อันนี้อยู่ รู้รู้อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปอันนี้หมดอันนี้รู้ว่าอันนี้หมด เข้าใจ
ครับ
อันนี้รู้ว่าอันนี้หมดอันนี้จะอยู่ไปจนมันตายมันตายแล้วมันจะหมด
ครับ
และรู้ว่าตนเองต้องหมดปัญญาที่เป็นอยู่นี่ ฉะนั้นอันที่หมดไปนั่นคือจิตจิตหมดไป เมื่อจิตหมดสภาพไปเรียบร้อยมาลายศูนย์เข้าใจปัญญาที่รู้ว่าจิตมาลายศูนย์เรียกว่าญาณทัศนะ หรือญาณที่รู้วิมุตติคือญาณที่รู้ว่าดับ หรือญาณที่รู้ว่าพ้น พ้นไม่ใช่หลุดไปที่ไหนนะคือดับหมด ถ้าใครเข้าใจว่าจิตหลุดพ้นคือจิตหลุดออกจากเหมือนกับถอดออกจากกันนี่ อันนั้นหลุดพ้นบ้า ชัดเจน อันรู้ไม่ใช่ตัวดับ ตัวดับ ไม่ใช่อันรู้ ง่ายง่าย ไปพูดไปยังไงก็ช่างหัวเขาแล้วเว้ย ไปงงตามไปหาฟังมั่วมาก็งงไปงั้นแหละ
หูมัน
แต่เราได้ยินเราไม่ได้งงเด้เราได้ยินวิมุตติญาณทัศนะคือนิพพานไม่ใช่ วิมุตติญาณทัศนะคือตัวรู้ว่านิพพาน ตัวนิพพานมันคือจิตดับนี่ง่ายๆกล้วยๆวิธีคิดของเราแต่คนอื่นไปฟังมาไปทั่วเลยเข้าใจพอเขาพูดว่าวิมุตติญาณทัศนะกับนิพพานมันอันเดียวกันไม่ใช่ เข้าใจไหมทีนี้
ก็อยากให้เขารู้ครับ
รู้แล้วเขาก็ไม่เอาหรอกอย่ามาคุยเลย อย่างเช่นท่านคึกฤทธิ์มีศีลกับมีพระรัตนตรัยเป็นพระโสดาบันใครก็ตามเป็นเลย คึกฤทธิ์ก็เป็นอย่างนั้นแหละคึกฤทธิ์เฉยๆเนี่ยไม่ได้คิดลึก จะให้ปัญญาเป็นจิตไม่ได้นะ ปัญญาคือเครื่องรู้ ดำเนินไปจนจิตดับเมื่อดำเนินไปจนจิตดับจิตดับเป็นนิพพานปัญญาเป็นตัวรู้ว่านิพพานปัญญาที่มีญาณอย่างรู้เนี่ยมันจะรู้รายละเอียดและได้ลึกซึ้งรู้จนไปถึงปรมาณูอณูอิเล็กตรอนนิวตรอนดับรู้ชัด เนี่ยเข้าใจ ตดก็รู้ชัด วิมุตติญาณทัสนะเป็นนิพพานไม่ใช่ วิมุตติญาณทัสนะคือรู้ว่านิพพานแล้ว วิมุตติญาณทัสนะก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นการรู้ ส่วนนิพพานหมายความว่าวิมุตติ วิมุตตินั้นก็คือ พ้น พ้นแล้วเป็นวิมุตติไหม ไม่เป็นพ้นแล้วคือแล้วไปเลยไม่มีวิมุตติอยู่ในนั้นอีกเลย จบเลย วิมุตติคือตอนพ้นปึ๊ด พ้นปึ๊ดตรงนั้นหมดเลย ตัวรู้ว่าหลุดตัวรู้ว่าดับตัวรู้ว่าหมดไปแล้วนี่คือปัญญาญาณ เรียกว่า ญาณอย่างรู้การวิมุตติเรียกเป็นไทยว่าหลุดพ้นแล้วมีความคิดสติปัญญาอันไวรู้ชัดว่าตนเองหลุดพ้นไม่มีอะไรอีกแล้วจบแล้วหมดแล้ว อันรู้กับตัวดับคนละอัน แต่ตัวดับกับตัวรู้ทำงานจากอันเดียวกันคือตัวมันเอง แต่ปัญญากับจิตมันคนละอัน ฉะนั้นจิตและสติตัวควบคุมคนละอันปัญญากับสติคนละอัน ในทั้งหมดนี้ทำงานอยู่ด้วยกัน ในกลุ่มเดียวกันแต่คนละอันเหมือนมือเดียวกันโป้ชี้กลางนางก้อยคนละอันแต่ทำงานประสานกันหากอันใดหมดอันรู้จะรู้ว่าอันนี้หมดอันนี้ไม่หมดยังอยู่รู้อยู่ ฉะนั้นเมื่อจิตดับรู้ชัดเลยว่าวันหนึ่งข้างหน้าเครื่องมือที่ใช้นี่ดับลงหมดแน่นอนฉะนั้นรู้ว่าจิตดับจบตรงนั้น เนี่ยวิธีคิด คนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วพูดได้ตามนี้เป๊ะเลย ไม่ใช่จิตจิตหลุดพ้นแล้วไปนั่งอยู่นิพพานนั้นไปกันใหญ่เลย และจิตหลุดพ้นแล้วการหลุดพ้นกับคำว่าวิมุตติญาณทัสนะเป็นอันเดียวกันไม่ใช่คนละอัน คือจิตดับนั้นอันหนึ่ง บำเพ็ญไปจนเป็นพระโสดาสกทาคาอนาคาจนเป็นอรหันต์คือจิตดับตัวรู้ว่าเป็นอรหันต์เนี่ยมันก็รู้อยู่อย่างนั้น ไม่ดับตัวรู้ไม่ดับเข้าใจแต่ตัวรู้ทั้งหมดเนี่ยจะมีวันดับไหมดับ เพราะมันเกิดเกิดดับดับเกิดมารู้แล้วก็ดับดับแล้วมันก็ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องจะเทศเรื่องอะไรไปคิดไปไม่ไหวก็หยุด ไม่เป็นอย่างนี้ตัวปัญญาตัวนี้คือตัวรู้ ทั้งสติทั้งปัญญาทั้งสัมปชัญญะที่รู้พร้อมอยู่ด้วยกันเนี่ยรู้ว่าจิตกูหมดไปแล้วกูหมดปัญหาแล้วโว้ยรู้ ฉะนั้นตัวปัญญาตัวรู้นี่กับจิตตัวดับมันจึงคนละอันชัดเจนเลยเข้าใจ เหมือนกันกับวัตถุที่เอามา ตนเองก็เกิดจากอันนี้ เมื่อเกิดมาแล้วมีสติดีปัญญาดีทุบอันนี้จนแตกมาลายศูนย์อันทุบรู้ว่ากูทุบหมดแล้ว แล้วนานไปกูก็หมด ปัญญารู้ว่าตนเองใช้ไปใช้ไปเมื่อสิ้นร่างสิ้นกายสติปัญญาหมดกายหมดที่ดำเนินงานปล่อยวางมาลายศูนย์ เนี่ย อรหันต์ต้องพูดอย่างนี้ เป็นอันเดียวกันได้ไง เข้าใจไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เออแล้วจะไปงงกับใคร ไม่ต้องงงกับเขาถ้าพูดว่าวิมุตติญาณทัศนะเป็นอันเดียวกันพูดผิดแล้ว ถ้ายืนยันอยู่เข้าใจผิดแล้วน่าไปนั่นเลยง่ายมากเข้าใจ งงไหม ทุกอย่างไม่เที่ยงในสรรพสัตว์นี้ ในสรรพสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง มีอย่างเดียวที่เที่ยงคือนิพพาน อ้าวเขางง เที่ยงได้ไงเมื่อมันดับมันไม่มีไม่ใช่เหรอเอาดับแล้วมันคืนมาอีกไหมล่ะ เมื่อมันมีไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเที่ยง แล้วมันไม่มีอะไรแล้วเที่ยงได้ยังไงเที่ยงด้วยความไม่มีไงเนี่ย ชัดไหมทีนี้ เนี่ยมันจึงเหมือนพระอรหันต์พูดเข้าใจ ถ้าถามว่าพูดตามตำราหรือเปล่า ไม่รู้ ตามข้อไหนไม่ทราบแต่ตามการบำเพ็ญมาเป็นอย่างนี้ รู้อย่างชัดเจนเลยแต่ตัวรู้กับตัวดับคนละอัน ถ้าตัวรู้กับตัวดับเป็นอันเดียวกันมันดับมันก็จบไม่มีใครรู้เลยเข้าใจ เข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจไหม ฉะนั้นรู้กับดับคนละอัน นิพพานกับตัวรู้ว่านิพพานเนี่ย ปัญญาเป็นตัวรู้นิพพาน ปัญญาที่มีญาณอย่างรู้ปัญญาที่มีความละเอียด ปัญญาขั้นละเอียดเรียกว่าปัญญาญาณปัญญาอันละเอียด โสดาปัญญาญาณอันหนึ่งยังหยาบสกทาคาปัญญาญาณอันหนึ่งยังหยาบอนาคาปัญญาญาณอันหนึ่งยังหยาบ ต่างกันนะแต่ละอันเป็นอันหนึ่ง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  อรหันต์ปัญญาญาณอันละเอียดทราบว่าปรมาณูของจิตดับลงต่อหน้าต่อตาของปัญญานั้น ปัญญานั้นรู้ตัวตลอดกาลเว้นแต่เวลาไหนมันอยากหยุดมันก็ทำสมาธิไล่ฌานเข้าไป จนไปถึง คิด จดจำโน่นนี่ก็ไม่มี แล้วภาวะอันนี้ก็ปล่อยให้หมด ตั้งไว้เลยว่าจะอยู่เท่านั้นวัน มันจะดับวุบแล้วอยู่เท่านั้นวันตามกำหนดแล้วออกมาตามกำหนดเกินไม่ได้เป็นพลังงานอันหนึ่งตามคำสั่งโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีอะไรทำได้ หากฟ้าผ่าลงมาตรงนั้นฟ้าก็ไม่ถูกผู้ที่ดำรงสมาบัตินิโรธนั้นอยู่ ให้เป็นอะไรไปได้ เข้าใจแผ่นดินจะไหวตรงนั้นจะเหลืออยู่ เข้าใจ ไหวเท่าไหร่ก็ตามบริเวณนั้นที่พระนั่งทำสมาบัติอยู่นั้นไม่เป็นไร เนี่ยมีความพิเศษอย่างเนี้ยใครจะเอาไฟมาเผาไฟลุกไปก็ลุกไป ไฟลุกหมดแล้วยังอยู่เหมือนเดิม ผ้าเพื่ออะไรไม่เป็นไร ลุกไปก็สลัดฝุ่นปึ๊บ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 แล้วก็ลุกเดินไปโอ้ขี้เถ้าเขาเผากูนี่หว่าก็แล้วไปไม่ได้ไปโกรธไปแค้นไม่ได้ไปอาฆาตมาร้าย นี่เข้าใจบ่เป็นอย่างนั้นผู้ทำได้ แล้วถ้าดับไปพร้อมกันหมด วิมุตติญาณทัศนะกับดับเป็นอันเดียวกันโอ้ถ้าเป็นอันเดียวกันใครตรัสรู้ปั๊บก็ตายพร้อมตายพร้อมหมดเลยไม่มีใครได้อยู่พูดให้ใครฟังพระพุทธเจ้าก็ตายตั้งแต่วันตรัสรู้ ถ้ามันเป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นตัวรู้กับตัวดับคนละอันยืนยันเด็ดขาด